สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยานยันข่าวชอบกดไลค์ใช่กดแชร์รักกันแน่ๆกดแชร์แชร์กดนานๆกดยานๆกดเยอะๆนะคะมาดูข่าวรอบเย็นๆกันอีกครั้งหนึ่งค่ะมีเกร็ดตกเล็กๆน้อยๆและมีเรื่องหนึ่งน่าสนใจมากนะคะเดี๋ยวไปดูกันว่าเรื่องอะไรที่ดิฉันบอกว่าน่าสนใจที่สุด เรามาดูเรื่องที่ไม่ค่อยน่าสนใจเท่าไหร่กันก่อนค่ะ แต่ก็เป็นเรื่องที่ควรพูดถึงเพราะว่าช่องนางมารร้ายเนี่ยเป็นช่องที่ได้รับการยกย่องจากไอ้พวย ว่าเป็นช่องสายฟาดน้ำดีแม้จะพูดจาหยาบคายไปบ้างแต่ก็ชักชวนให้คนนู้นคนนี้ไปดู พอไปดูแล้วเราเห็นอะไรรู้ไหมคะเห็นแต่ความโกหกตอแหลค่ะ บอกเลยว่า ดูหนังหน้าก่อนแล้วบอกว่าเนี่ยโอ้โหฉันสวยฉันรวยฉันเลิศ บอกตรงๆนะคะตึกรามอะไรที่เขาอยู่เนี่ยไม่ได้เป็นโซนของโซนร่ำโซนรวยอะไรนักหนานะคะหนึ่งละสองการนะบอกว่าพ่อฉันรวยมากฉันเป็นลูกสาวเจ้าของบริษัทนี่มันเป็นเรื่องตอแหลล้วนๆค่ะ YouTube น้ำดีเขาต้องเอาเรื่องเท็จเรื่องตอแหลอย่างนี้มาพูดกันนะคะเพื่อที่จะอวดแล้วก็บ้าบอคอแตกเป็นอะไรที่ไร้สาระมากนอกจากความหยาบสะทุนแล้วช่อง นี้ไม่มีข้อมูลอะไรเลยนั่งด่านั่งอวดอย่างเดียวค่ะแถมที่เร็วที่สุดก็คือว่าเอาเวลางาน มานั่งทำมาหากินซ้อนทำมาหากิน คนต่างชาติเขาไม่ทำกันหรอกค่ะเอาเปรียบคนอื่น ถ้าเป็นเวลาพักเที่ยงว่าไปอย่างแต่เราจะเห็นว่า เขาใช้เวลางานรบกวนคนอื่นขึ้นรถไฟก็ทั้งนั่งทำคลิปแล้วก็ด่าฝรั่งไปด้วยทั้งๆที่ตัวเองก็ไปอาศัยประเทศเขาอยู่อย่าคิดว่าพ่อตัวเองเป็นเจ้าของประเทศ คุณ เป็นแค่ลูกครึ่งส่วนหนึ่งนะแล้วฟังจากการที่คุณดูเหมือนจะพูดภาษาไทยคล่องกว่าภาษาดัตช์นั่นก็คือคุณไม่ได้โตที่นั่น คุณตามไปทีหลัง แล้วการที่ด่าคนที่นั่งข้างๆด้วยภาษาที่เขาไม่รู้เรื่องถือเป็นกิริยาที่หยาบต่ำค่ะคนดีๆเขาไม่ทำกัน นี่ค่ะเรื่องดีๆที่ดิฉันอยากให้หลายๆคนได้รับรู้กัน อย่าไปทำเป็นประเด็นดราม่านะคะการทำบุญไม่ว่าจะทำบุญให้ใครเป็นเรื่องดีทั้งนั้นในไลฟ์ของชัยก็มีหลายคนเข้าไปต่อว่าว่าทำไมตั้งแคปชั่นอย่างนี้ ชัยเขาอธิบายว่าเขาขอบคุณน้องชมพู่เพราะสิ่งดีๆหลายๆอย่าง ที่เกิดขึ้นในชีวิตเขา มันเริ่มต้นมาจากการมาเป็นยูทูบเบอร์ เข้ามาเพราะมีคดีนี้เลยเข้ามาค้นหาความจริงเข้ามาค้นหาความยุติธรรมให้คนเขาเชื่อว่าไชย์พลไม่ผิดเขามาค้นหาความยุติธรรมให้เขามารอฟังข่าวเข้ามาอยู่ใกล้แล้วเขาก็ได้รับสิ่งดีๆคือได้พบเพื่อนได้มีชีวิตใหม่ ได้มีอาชีพได้มีที่ดินได้มีบ้านได้มีที่อยู่อาศัย เขาจึงอยากขอบคุณน้องชมพู่เพราะทุกอย่างมันเริ่มต้นจากตรงนั้นนี่เห็นไหมคะที่ดิฉันบอกว่า ขนาดช่องยูทูบเบอร์ฝั่งไชย์พล เคยเป็นคนสนิทเคยสนิทสนมเขายังมีแก่ใจนึกถึงบุญคุณของเด็กคนหนึ่ง ในขณะที่ไอ้ไหลน้าของเด็กนั่งพูดอยู่นั่นแหละลูกมึงตายลูกมึงตายลูกมึงตายไม่เคยคิดจะทำบุญให้หลานตัวเองทำมาหากินอยู่มาได้วันนี้ อวดว่าเป็นคนดังเป็นเพราะหลานเสียชีวิตแต่ไม่เคยสำนึกบุญคุณในขณะที่ชัยกับสาวมน รู้สึกว่าทุกอย่างที่มันเกิดขึ้น มันเป็นบุญธรรมกรรมแต่งบุญบันดาลกรรมบันดล ให้ได้มาเจอได้มาพบได้มาเริ่มต้นชีวิตได้มามีชีวิตใหม่อีกชีวิตหนึ่ง ได้มามีอาชีพเขาจึงอยากที่จะทำบุญทำสังฆทานวันที่สิบเอ็ดเดือนหน้า เขาตั้งใจก็โดนหลายคนตำหนิติเตียน มีหลายคนบอกว่าเดี๋ยวฝั่งนู้นจะเอาไปเป็นประเด็นเดี๋ยวอีแม่น้องเลยเขาจะว่าใครทำบุญให้ลูกเขาเขาไม่ว่าอะไรหรอกค่ะ ไอ้พวงมันก็ยังเคยทำ จริงไหมเพียงแต่ว่าสิ่งที่ดีงามดิฉันมองว่า ชัยกล้าพูดออกมาตรงๆเราไม่เคยเห็นยูทูบเบอร์ฝั่งข้างไข่ข้างแคมจะพูดคำนี้ออกมาขอบคุณน้องชมพู่ ดิฉันต้องขอบคุณ ชัยชัยชนะกับสาวมนที่พูดคำนี้ออกมามันเป็นเรื่องจริงมันมีส่วนแม้ว่า เขามาติดตามชีวิตไอ้พวยมีคนท้วงว่าต้องขอบคุณลุงต่างหากเพราะมาติดตามชีวิตไอ้พวยแต่ถ้าไม่มีน้องชมพู่ที่เสียชีวิต ใครจะมาติดตามชีวิตไอ้พวยคะจริงไหมคะเพราะฉะนั้นจุดเริ่มต้นจุดแรกคือชีวิตน้อยๆสามขวบ อันนี้ต้องขอขอบคุณและอนุโมทนาสาธุบุญล่วงหน้าพวกเราก็อย่าเอาไปเป็นประเด็นว่าอย่ามากราบอย่ามาไหว้ใครจะทำบุญให้ใครล้วนเป็นเรื่องดีทั้งสิ้นค่ะ ค่ะหลังจากที่เมียทำคลิปยาวหน่อยแล้วก็พูดถึงว่าอุ๊ยอยากได้ถ้าถูกหวยรางวัลที่หนึ่งจะซื้อเอาไว้อย่างงู้นอย่างนี้ผัวก็มาย้ำประเด็นเดิม ถ้าโชคดีถูกรางวัลที่หนึ่งแล้วก็จะเอาไว้นั่นโน่นนี่ ระหว่างพี่เหน่งกับลุงป้าเราอยู่กันมาด้วยความเคารพลืมตอนเรื่องนรกสวรรค์ลืมตอนสร้างกำแพงต้นไม้ลืมตอนที่ทะเลาะเบาะแว้งอะไรกันรุนแรงไปหมดแล้วนะคะตอนนี้รักใคร่กลมเกลียวเพราะว่าอะไร อยากได้ที่ตรงหน้าลานองค์ปู่ตรงด้านหน้าจะได้เป็นผืนสวยงามจะได้เป็นนั่นเป็นนี่ถ้าอย่างไรเสียอยากจะไปเจรจาคุยกันให้เป็นกิจจลักษณะจะขอผ่อนส่งได้ไหมมึงจะไปมัดมือชกเขาอีกแล้วนะ คราวก่อนที่ทะเลาะกันก็เรื่องที่ดิน เพราะว่าจะไปกดซื้อของเขาสองไร่ในราคาถูกๆจะซื้อในราคาต้นทุนในขณะที่เขามีการถมทำถนนมีอะไรเขาลงทุนไปแล้วจะไปกดเอาถูกๆนี่จะไปกดขอผ่อนชำระ คิดดูดีๆนะคะไอ้สองตัวผัวเมียเนี่ยเหนียวหนี้จะตายอยากได้ที่เขาถูกๆอยากได้ที่เขาฟรีๆเดี๋ยวก็ให้ เอฟ ซี กดดันว่าลุงป้ามีบุญคุณลุงป้ามีบุญคุณลุงป้ามีบุญคุณ นี่แหละค่ะคนที่มันมักมากอยากได้ของคนอื่นอยากได้ถูกๆอยากได้ดีๆมันกล้ารับเงินเสือพาไปเงินที่แม่เสือพาไปที่ป่วยหนักหยิบยื่นมาให้เนี่ยมันก็เลวสุดแล้วล่ะ ถ้าไม่ได้รับก็บอกมาด้วยนะจะได้ขอโทษ แต่เห็นเสือพาไปเตรียมเอาเงินมาเพื่อที่จะผ่านเป็นค่าผ่านประตูเข้าไปถ่ายคลิปในนาดงดอก แล้วตอนนี้มาพูดวนเวียนอยู่อุ้ยอยากได้จังเลยอ่ะ โอ้ยอยากได้อ่ะอุ้ยที่สวยอ่ะตรงนี้ดีอ่ะ ถ้าได้ตรงนี้จะทำโอ้โหจะพัฒนาให้อย่างต่อเนื่องอ่ะ นั่นถ้ามึงไม่เอาเงินไปสุรุ่ยสุร่ายไปทำไอ้ นาคบริวงนาคบริวารไปเทนู่นเทนี่มึงรู้จักมึงก็พูดเองว่ารู้อยู่นานแล้วว่าเขาจะขาย ทำไมไม่รู้จักเก็บเงินไว้ล่ะ ตอนนี้จะมาต้อเขาว่าขอผ่อนได้ไหมอ่ะขอผ่อนได้ไหมอ่ะ นี่สหกรณ์มึงยังไปผ่อนชำระขอชำระแต่ดอกเบี้ยเดี๋ยวไปขอผ่อนเขาดอกเบี้ยก็ไม่ให้ตามสันดานเดิม เสร็จแล้วก็โกรธพอมีคนรู้ทันนะพอมีคนพูดถึงว่าโอ้ยไม่มีใครอยู่แล้วยูทูบเบอร์ไปกันหมดแล้วไม่มีใครลองมือลองตีนแล้วโกรธโอ้ยคนพวกนี้มีใจอิจฉาริษยายิ่งเอ่อว่าเอ่อลุงช่าง กูรำคาญเวลามึงพูดป้าสนผักลุงช่างมึงคือไอ้พวยกับอีเถิก มึงจะไปดัดจริตลุงช่องลุงช่างป้าสนผักเคี้ยอะไรเล่า มึงเป็นฆาตกร ทำอย่างก็ว่าตัวเองเป็นผู้มีบุญถ้าใครถ้าใครมาตำหนิผู้มีบุญอย่างลุงช่างแล้วก็คนคนนั้นจะมีจิตใจเต็มไปด้วยความอิจฉาริษยาที่เขาพูดแต่เขาสมเพชเขารู้อยู่แล้วว่านามึงน่ะมันถึงจุดจบแล้ว ไม่เหลือใครแล้ว ถ้าเหน่งเมเดไปนั่นแปลว่าธุรกิจที่เขาคิดจะลงทำตรงนั้นมันเขามองไม่ออกว่ามันจะเป็นแลนด์มาร์คได้อย่างไรมันจะสำเร็จได้อย่างไรมันทำไม่ได้ ทุนมันจมเขาสู้ไม่ไหวเขาขาดทุนเขาเลยต้องไปเข้าใจไหม แต่มึงเอาไปไหนไม่รอดเขาว่าเขายังมีที่ไปเพราะเขามีกิจการอะไรอย่างอื่นแต่มึงเอาไปไหนไม่รอด ตายอย่างเขียดอยู่ในนานั่นแหละ เดี๋ยวพอมันไม่มีอะไรจริงๆทุกคนก็ไปกันหมด แล้วใครจะขัดบันไดชัยรูส้วมใครจะรดน้ำต้นไม้ใครจะเป็นขี้ข้าบริวารให้เมียมึงเปิดแก๊สยังไม่เป็นเลยอีหอกหักสักกระเบือ